สวัสดีครับ วันนี้พ่อตีและน้องอ้นและแม่ปัน เรากำลังจะเดินทางไป
เขาใหญ่
โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันกลางทางเนอะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่เราขับออกมาจากบ้านได้สักครึ่งชั่วโมงแล้ว น้องอ้นกำลังหลับอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ แวะปั๊มให้พี่เขาทำอะไรให้
เติมน้ำมัน
โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ขับรถไปต่อเนอะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินในเซเว่นนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวไปต่อกันเนอะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงปั๊มน้ำมันระหว่างทางไปเขาใหญ่อยู่เนาะ น้องอ้นเนี่ยเราแวะที่ไหนนะตอนนี้
เบอร์เกอร์คิง
อ๋อ เรากำลังกินอะไรอยู่
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายอร่อยไหม เผ็ดไหม ต้องจิ้มอะไรไหม กินเฟรนช์ฟราย จิ้มอะไรอ่ะ ketchup ไหน อันไหน ketchup ชี้ให้ โอ้ อันนี้ของน้องอ้นคนเดียวเลยใช่ไหม หรือแบ่งทุกคนได้หมด แบ่งเพื่อนๆ อันนี้ของผม โอเค นี่อ่ะเฟรนช์ฟราย โอ้ โอ้ อันยาวมาก ร้อนไหม ร้อนนิดหน่อย โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย